เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านพันเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากกับประวัติบ้านตำนานเมือง นำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศชุมชนกับรายการเบิ่งอีสาน รายการบ้านๆที่หยิบยกเอาความเป็นมาของชุมชน แล้วก็สถานที่ต่างๆมาบอกมาเล่า ถึงประวัติตั้งแต่อดีตจนฮอดปัจจุบัน หลายหม่องเพิ่นก็มีบันทึกหลักฐานไว้ให้คนได้ศึกษา หลายบอนกะบ่มีบันทึกลายลักษณ์อักษร เป็นแต่เพียงคำบอกเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ ที่เพิ่นได้เว้าถ่ายทอดสู่ลูกสู่หลานฟัง ข้อมูลที่นำเสนอสู่พี่สู่น้อง บางหม่องกะครบถ้วนสมบูรณ์ บางหม่องกะขาดตกหกหาย ได้นำเสนอแต่เพียงข้อมูลส่วนพื้นฐานแบบคร่าวๆมาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้อง คลิปนี้เป็นเรื่องเล่าของพี่น้องชาวตำบลเหล่าปอแดงครับ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองสกลนคร จากประวัติความเป็นมาเพิ่นว่า เมื่อประมาณ 40 กว่าปีมาแล้ว ตำบลเหล่าปอแดง เดิมนั่นขึ้นอยู่กับตำบลโนนหอม อำเภอเมืองสกลนคร เมื่อบริเวณของเขตบ้านเหล่าปอแดงมีความเจริญขึ้น เพิ่นก็จึงได้ขอแยกการปกครองมาจัดตั้งเป็นตำบล ตำบลเหล่าปอแดงตั้งอยู่ในที่ราบลุ่มริมฝั่งหนองหาน เป็นพื้นที่ที่ มีลักษณะลุ่มลุ่มดอนดอนติดกับน้ำหนองหาน ส่วนใหญ่กะเป็นทงนา สลับกับที่ดอนมีลำน้ำพุ่งแล้วก็ ลำห้วยสาคอนไหลผาดผ่านพื้นที่ เรียกว่าเป็นท้องที่ที่เหมาะสำหรับการเฮ็ดนาข้าวแล้วก็ปลูกพืชผักหลังจากเสร็จสิ้นฤดูเก็บเกี่ยว บ่ว่าสิเป็นถั่วลิสงแล้วก็บักเขือเทศพืชผักอื่นๆ เหล่าปอแดงมีระยะทางห่างจากโตเมืองสกลนครมาประมาณ16กิโลเมตรครับ ตามถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข223สายสกลนครนาแก่ พอมาถึง บ้านพ้นยังค่ำ ก็เลี้ยวซ้าย ไปตามถนนสาย พ้นยังค่ำด่านม่วงค่ำ อีกประมาณ2กิโลเมตรก็สิเข้าสู่พื้นที่ของตำบลเหล่าปอแดง ปัจจุบันเหล่าปอแดงเพิ่นมีฐานะเป็นเทศบาลตำบลครับพี่น้อง ซึ่งเขตการปกครอง ของเพิ่นก็มีอยู่นำกัน12หมู่บ้านนำกันครับ คือบ้านหนองแค้นหมู่ที่1บ้านหนองแดงหมู่ที่2บ้านทาวัดเหนือหมู่ที่3บ้านกกสมโห้งหมู่ที่4บ้านหนองสะหมู่ที่5บ้านเหล่าปอแดงหมู่ที่6บ้านหนองปอน้อยหมู่ที่7บ้านดอนย่างหมู่ที่8บ้านทาวัดใต้หมู่ที่9บ้านดอนกกย่างหมู่ที่10บ้านดอนย่างใต้หมู่ที่11บ้านกกกระพุ่งหมู่ที่12โดยมีเนื้อที่ทั้งหมดของตำบลนะครับ คิดเป็น ตารางกิโลเมตรก็ได้28ตารางกิโลเมตร คิดเป็นไร่ก็ได้ 17,500 ไร่ ทั้งนี้ในเขตตำบลของเพิ่นก็ยังมีการพัฒนา องค์ความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในชุมชน ในด้านการเกษตรการปศุสัตว์การแปรรูปผลิตภัณฑ์ การประกอบอาชีพอื่นๆ ซึ่งพี่น้องก็สามารถนำไปประยุกต์ใส่แบบผสมผสาน ในการประกอบอาชีพสร้างรายได้หรือว่าเหตุให้การดำรงชีวิตนี่ มีความเป็นอยู่ที่ดี ในจำนวนนั้นก็มีผลิตภัณฑ์โอท็อปต่างๆหลายอย่างครับบ่ว่าสิเป็น ข้าวเปลือกเหนียวข้าวเปลือกเจ้าเครื่องจักสาน ข้าวห้างข้าวงอก ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูป นอกจากนี้ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเชิงวัฒนธรรมประเพณี บ่ว่าสิเป็นพิพิธภัณฑ์ทวารวดีบันทวัด แหล่งเรียนรู้เชิงอนุรักษ์ริมหนองหาน งานประเพณีแข่งขันเรือยาว งานบุญประจำปีต่างๆตามฮีต12 คอง 14ของประเพณีอีสานบ้านเฮา ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ให้พี่น้องได้มาสัมผัสเที่ยวชม ขนบธรรมเนียมที่ดีงามของท้องถิ่นที่เพิ่นจรรโลงสืบทอดรักษาไว้ ได้นำพาพี่น้องท่านผู้ชมมาหูจักกับท้องที่ตำบลเหล่าปอแดงแล้ว ก็สิพางพายต่อเลาะไปมองหน้า หาเรื่องเล่ามาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้อง ถึงท้องถิ่นอื่นๆอีกต่อไป โชคดีมีสุขทุกท่านครับ